ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนที่ฉันไม่ใช่เป็นพิรุธที่คุณกาดต่อไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า รถพายุ
โอเค
ผมมาฆ่าคุณ
ระเบิดนับถอยหลัง 10 วินาที 8 7 6 5 4 3 2
สำเร็จ เย้เราชนะ
เราช่วยเมืองนี้ได้
เราไปช่วยเขานะมันก็ว่ามันเป็นเลย
เอานายเดินเดี๋ยวนี้เลย นายโอเคใช่ไหมใช่พอนายดูนี่ก่อนมันน้ำมันอะไรอะมันว่าเขาจะกลับมาเป็นตัวเองแล้วล่ะ
กลัวหรือยัง
อ๋อ อย่าทำอะไรผมเลยก็ฉันจะทำอะไรเดี๋ยวนี้อะที่นายเคยทำกับฉันอย่า ทำอะไรผมเลยขอร้อง มันต้องอย่างนี้สิ ทำอะไรผมเลยขอร้องผมทำทุกอย่างเลยต้องการเลยเรานายต้องตายแต่แบบนี้เลยขอร้องเอาเลย ขอให้โชคดี จบแบบ happy ending สินะ
ที่จ่ายจะค่าที่รักออกไปถือว่าคุณต้องทำได้คุณคือคำมองสุดท้ายกูฉันคือฮีโร่ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ และเราสองคนได้มีลูกด้วยกันพวกเราทำอะไรได้ว่านี่แต่ช้า